สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ เอฟ ซี ถามเขามาหลายครับ แม่พะเยานะครับงวดงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ดับล่าง ดับมาแล้วยี่สิบเอ็ดงวดนะครับดับตัวไหนดับตัวนั้นนะครับเข้าตรงๆมาสองงวดติดนะครับตั้งแต่งวด สี่หก แล้วก็หกหกนะครับงวดเมื่อกี้หลุดหลุดคือหลุดได้ทำช่วงได้นะครับแต่ว่าดับล่างถือว่าดับต่อเนื่อง นะครับดับยี่สิบเอ็ดงวดดับตัวไหนดับตัวนั้นงวดที่ผ่านมาดับสามล่าง นะครับแม้ว่าถ้าดับตัวไหนไม่มีมาให้เห็น นะครับเหล็กจับคูนะครับ พึ่ง หลุดนะครับพึ่งหลุดได้ท่านผู้ชมได้นะครับสี่หก งวดก่อนสี่หกก็มาตรงๆนะครับล่าง แล้วก็หกหกก็มาหกหกตรงๆแม่พะเยานะครับตอนนี้แม่เพิ่นอยู่ในสายสวัสดีครับแม่
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมอืม ดับล่างเดินดีนะแม่นะดับขั้นเทพ
จ้า
เป็นไงแม่กินข้าวยัง
กินแล้ว
กินเรียบร้อยแล้วนะแม่นะอืม
กินเรียบร้อย
อืม งวดที่แล้วมาเบิ้ลอีกนะแม่นะมาสี่สี่ อืม
เนาะ
ครับ
ถ้า หวยมาเบิ้ลนี่มันก็ เอายากหน่อย
อ่ายากหน่อยนะแม่นะอืม
หนึ่ง
แต่เลขดับก็ถือว่ายังสถิติเดินยาว ยี่สิบเอ็ดงวด
ยี่สิบเอ็ดงวดแล้ว
งวดนี้งวดที่ยี่สิบสองอืม
งวดนี้เป็น ยี่สิบสอง
อ่า ดับตัวไหนดับตัวนั้นเลยนะแม่นะ
จ้า
<laughs>
ถ้าไปชนถ้าไปชนแต่มันดับล่างอย่างเดียวนะ
เออ ดับล่างอย่างเดียว นะครับดับล่างอย่างเดียวอืม
ล่างอย่างเดียว
เอาไปตัด
แต่แต่ข้างบนก็ส่วนน้อย
ครับ อะไรนะแม่
ว่าข้างบนก็ส่วนน้อย
ข้างบนก็ส่วนน้อยนะ
อืมมันจะมาอ่อนที่สุด
<coughs> เราเอา ครับ ดับล่างนี่แหละแม่ดับแม่น
เออ
ครับ งวดนี้ เอฟ ซี ก็รออยู่นะแม่ถามกันมาเยอะเลย ว่าแม่พะเยาได้มาหรือยัง
เลขวิ่งหลุดเนาะ
เลขวิ่งหลุดพึ่งหลุดนะแม่นะ
เออ
ลงมา
จ้ะเพราะ มันติดกันหลายงวดอ่ะ
ครับก็เดินยาวเข้ามายาว อืม
ยาว
จับคู่ก็สองงวดติดเข้าล่างสองงวดสองงวดติดนะแม่ตรงๆเนาะ
จ้ะ
สี่สี่กับหกหกอืม ไอ้สี่หก
แต่ถ้ามัน
สี่หกกับหกหกนะครับงวดสี่หกแล้วก็งวด หกหกมางวดเมื่อกี้นี้สี่สี่กับหกหกหลุดอืม
หลุด
ครับแม่
เพราะเพราะว่ามัน มันจะหลุดไปประมาณงวดหรือสองงวดมันก็เข้ายาวอีก
อ่า ไม่แน่ หลุดงวดที่ผ่านมางวดนี้อาจจะมาตรงๆอีก อืม
จ้ะ
ส่วนมากมาล่างนะแม่ สูตรของแม่เนี่ยเข้าล่างอืม
ส่วนมากมา
เอาเลยแม่งวดนี้ได้มาแล้วใช่ไหมครับ
ได้แล้ว
ครับ
อืมเลขวิ่ง
เลขวิ่ง
สี่กับศูนย์
เลขวิ่งสี่กับศูนย์
เลขติด หกจุดแปด
วิ่งสี่กับศูนย์บนล่างนะแม่นะ
จ้าบนล่าง
เลขติด
หกเจ็ดแปด
ครับ หก เจ็ดแปดครับผม
อ่าจับคู่
ครับ จับคู่แม่
อ่าสี่หก
จับคู่สี่หก
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
สี่แปด
สี่แปดครับผม
ศูนย์หก
ศูนย์หก
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดครับโอ้ ศูนย์นี่มาหลายสำนักแล้วนะเนี่ยงวดเนี้ย ทำไมเด่นศูนย์กันจัง
เพราะมันชนศูนย์เยอะเนาะ
<laughs> อ่าครับก็หลายหลายสำนักแล้วนะแม่นะมาศูนย์นี่ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเนี่ยสูตรบนบ่าวเท่าก็ชนกันที่ศูนย์แปดอยู่คู่หนึ่ง
อืม
ของบ่าวเท่าก็เด่นศูนย์กับเด่นหนึ่ง อืม
อืม
ครับ
แล้วก็ตัวกันเนี่ยมีตัวกัน
ตัวกันมีด้วยไหมแม่
จ้ะ
ครับ
ก็หกเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดอ่ะ
กันหกเจ็ด
กลัวมันเบิ้ล
กับเจ็ดเจ็ด
อ่า
ครับ
แล้วก็ดับล่าง
อ่าดับล่าง
หนึ่ง ดับหนึ่ง
ดับล่างหนึ่ง
งวดที่ยี่สิบสอง
งวด งวดที่ยี่สิบสองอ่า นะครับดับล่างดับหนึ่งงวดที่ยี่สิบสอง อืม นี่แหละ เอฟ ซี รอดับล่างแม่นี่แหละครับผม ดับล่างดับหนึ่งงวดที่สิบสอง
แต่
นะครับผม
มันก็มันก็ไม่มาเนาะ
ครับดับตัวไหนดับตัวนั้นดับขั้นเทพ วิ่งสี่กับศูนย์เด่นตัวไหนแม่
แม่ก็ มันจะพอๆกันอ่ะ
เด่นทั้งคู่
แต่เออแต่ที่จะชอบก็คือศูนย์
เด่นศูนย์ให้เน้นไปที่ศูนย์
เน้นที่ศูนย์
ศูนย์จะมาครับงวดนี้หรือยังไงทำไมแต่ละเซียนแต่ละ อาจารย์มีได้ศูนย์กันมาทั้งนั้นเลยอืม เน้นคู่ไหนแม่จับคู่เนี่ยสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเน้นคู่ไหน
ศูนย์ศูนย์หกกับศูนย์เจ็ดอ่ะ
เน้นศูนย์หกกับศูนย์เจ็ดอ่าท่านผู้ชม แม่เน้นที่ศูนย์หกกับศูนย์เจ็ดอ่ะเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับผม แต่ศูนย์นี่ทำไมมาแรงงวดนี้อืมไปตรงกับอ่าที่ไหนนะครับท่านผู้ชม แม่พะเยา <laughs> แม่ยังสวยอยู่นะครับท่านผู้ชม <laughs> อยู่ในสายนะครับอ่ะแคปหน้าจอนะครับแม่พะเยาครับผมหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับวิ่งสี่กับศูนย์เด่นที่ศูนย์บนล่างนะครับเลขติดหกเจ็ดแปดนะครับผมจับคู่สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดนะครับกันหกเจ็ดและก็เจ็ดเจ็ดเลขติดนี้จะมาด้วยกันหรือแม่
จ้ะ
อืมถ้าใครชอบเจ็ดแปด
มันสอง
ถ้าใครชอบเจ็ดแปดก็ได้ใช่ไหม
ได้ได้
<laughs> แต่แม่เขากันไว้นะครับหกเจ็ดถ้าเบิ้ลก็คือเจ็ดเจ็ดอ่า
ไม่เป็น อ่าถ้าเริ่มก็คือเจ็ดเจ็ด
ครับดับล่างดับหนึ่งงวดที่ยี่สิบสองนะครับดับล่างดับหนึ่งงวดที่ยี่สิบสองแม่พะเยานะครับผมเน้นสองคู่นะแม่นะ
จ้ะ
ศูนย์หกกับศูนย์เจ็ด
ศูนย์หกกับศูนย์เจ็ด
อ่าเน้นศูนย์หกกับศูนย์เจ็ดนะท่านผู้ชมแม่พะเยานะครับแต่ก็ศูนย์นี่มาหลายสำนักแล้วท่านผู้ชมนะครับจองไว้เลยลอตเตอรี่นะครับอ่ามาตรงกันยังไงถ้าดังแล้วจะออกหรือไม่ <laughs> มันมาตรงกันเยอะเหลือเกินนะแม่งวดนี้อืม
เนาะดังเยอะ
ดังเยอะศูนย์นี่แต่ละเซียนแต่ละสำนักเนี่ยอ่า
อ๋อ
จะมาไหมเพราะปีที่แล้วเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยสามตัวก็จะออกหนึ่งศูนย์หกข้างล่างเจ็ดศูนย์หรือศูนย์เจ็ดผมไม่แน่ใจนะปีที่แล้วอ่ะอืม
แต่ก่อน อืม
ครับชอบนี่เลยใช่ไหมแม่เน้นศูนย์หกกับศูนย์เจ็ดนี่เลยใช่ไหม
ศูนย์หกกับศูนย์เจ็ด
อ่าเอาแม่แม่เขากันไว้นะครับหกเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดเจ็ดตัวกันถ้าใครชอบตัวกันถ้าใครชอบน้อยๆก็คือศูนย์หกกับศูนย์เจ็ดนะครับเต็มชุดก็จะมีแค่หกคู่ท่านผู้ชมครับสูตรของแม่จะชอบมาตรงนี้นะงวดที่มาสี่หกก็มาตรงนี้มุมนี้งวดที่มาหกหกก็มาตรงนี้ท่านผู้ชมมีงวดที่ผ่านมาเพิ่งหลุดนะครับผมเพิ่งหลุดแต่เลขดับของแม่เนี่ยงวดที่ผ่านมาดับล่างดับสามงวดที่ยี่สิบเอ็ดงวดนี้ดับหนึ่งงวดที่ยี่สิบสองนะแม่นะอ่ะแคปหน้าจอแคปหน้าจอท่านผู้ชมครับผม
ยี่สิบสอง ใจ
เลขดับมั่นใจอ้าวโต๊ะเบาเท่า <laughs>
อืมอืม
ปรับหน่อยท่านผู้ชม อ่า
แต่
อ่า
มันดับล่างเนาะ
ครับ เอฟ ซี ก็ถามมาเยอะนะแม่นะดับล่างของแม่พะเยา ก็รอกันเยอะอยู่
อืม
ศูนย์นี่มั่นใจเลยเลยแม่
เราเอาไปจับซื้อ แม่มั่นใจอยู่
ครับ
แต่ลองดูสี่อ่ะ
ลองสี่
อ่า
อ่า สี่หกจะไม่อีกเลยเนี่ยสี่หกเนี่ย <laughs> เอา
สี่หก
อ่า
สี่เจ็ดก็สวยเนาะ
สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดมีสี่หกติดสี่หกไม่อีกแล้ว อืม โอ้จะมาบ่อยเหลือเกินนะสี่หกเนี่ย
ไม่แน่นะเนาะ
อืม แต่สูตรของแม่ได้มาตามนี้
ตามนี้แหละ
ถ้าสี่คือสี่หกสี่เจ็ดสี่แปด
จ้ะ
ถ้าศูนย์คือศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
จ้ะ
ศูนย์นี่ก็ดังเหลือเกินงวดนี้ท่านผู้ชม นะครับ จะมาไหมต้องรอนะครับท่านผู้ชม รอพิสูจน์กันนะครับศูนย์ทำไมแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์ศูนย์มา อืม นะครับอ่ะถ้าใครรอเลขดับของแม่ แม่พะเยานะครับดับล่างดับหนึ่งนะครับผม งวดที่ยี่สิบสองนะครับฟันธงเลยดับตัวไหนดับตัวนั้นท่านผู้ชมไม่มาของแม่พะเยาอืม มั่นใจอีกใช่ไหมแม่
จ้ะมั่นใจอยู่
ครับ อืม
เพราะว่าถ้าดับแล้วมันจะไม่มาสำหรับล่างอย่างเดียวนะ
อืม ล่างอย่างเดียวอืม
อ่า
ดับล่างอย่างเดียวนะ
ครั้งที่ ดับล่างอย่างเดียว
ครับ ครับผม อืม
เพราะที่ผ่านมามันก็ไม่มาเนาะ
ใช่แม่ ยี่สิบเอ็ดงวดแล้ว
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองละ
งวดนี้งวดที่ยี่สิบสอง
อ่า
อ่าใช่ไหมแม่ งวดที่แล้วงวดที่ยี่สิบเอ็ดอ่า
ยี่สิบสอง
ไม่ใช่ว่างวดที่ยี่สิบสองจะมาเบิ้ลสองสองอีกนะ <laughs> เอาแม่บ่าวเท่ารบกวนเท่านี้ครับผม
จ้า
ขอบคุณแม่พะเยาครับ
จ้า
ครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
จ้า
ท่านผู้ชมมาแล้วสำหรับเลขดับล่างนะครับดับขั้นเทพของแม่พะเยางวดที่ วันงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกดับล่างดับหนึ่งนะครับเฉพาะล่างนะครับดับตัวไหนดับตัวนั้นงวดที่ยี่สิบสอง เดี๋ยวจะมาเบิ้ลอีกนะท่านผู้ชมอ่ะนะครับผมก็ ให้มาแล้วนะครับเลขดับแล้วก็จับคู่ให้มาแล้วสำหรับแม่พะเยานะครับขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขคนครับสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนให้เฮงๆให้ได้โชคครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ